ดีค่ะกระซิบบอกเล่านะคะนำเสนอรถกระบะหล่อๆค่ะ รอดูดีแบบนี้นะคะ ราคาไม่แรงค่ะทุกท่านราคาสุดท้ายกันแล้วนะคะ แบบงดต่อรองไปเลยค่ะ ลดให้พิเศษไปเลยนะคะ ไม่ต้องต่อกันให้เสียเวลาค่ะทุกท่าน 125,999 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถ TOYOTA VIGO ค่ะ 2.5 ตัว G รถปี 06 ตัวท็อปนะคะ แม็กสวยค่ะทุกท่าน แต่ผู้ขายขายเงินสดนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ รถพร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลย เครื่องเดิมค่ะ เครื่องดี เกียร์ชิด ช่วงล่างเงียบ คัสซีสวยตลอดเส้น แอร์เย็น เพลงเพราะนะคะ รถใช้งานขับขี่กันในทุกวันค่ะทุกท่าน ความร้อนปกติสามารถวิ่งทางไกลได้ เป็นรถกระบะมือ2เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าของแต่งพอมีค่ะ ดิฟฟี่ 6 ตัวนะคะ จัดทรงกล่องโหลด ไม่มีการตัดต่อค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ ไม่ผุด้วย มีกุญแจรีโมทนะคะ ส่วนในเล่มค่ะ หน้า 18 ปกติเลยค่ะทุกท่าน 125,999 บาท ราคาสุดท้ายกันแล้ว สนใจทักไปดูรถกันได้ที่บางซื่อนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นของรถใส่ไว้ใต้คลิป สนใจเน้นโทรติดต่อกันโดยตรงค่ะ นัดหมายล่วงหน้าและไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ